ครับ วันนี้มากินข้าวรอบเช้าครับวันนี้ครับ ส้มตำครับวันนี้ครับ ส้มตำปูครับ ปูปลาร้าครับ เด็ดสุดครับผมครับ แซ่บหวานหอมกรอบครับ หมากหุ่งนะครับ กรอบครับ มีผักนำครับ ผักหนอก หรือผักใบบัวบกเลยครับนี่ สงสัยเป็นใบบัวบกอยู่ครับ นึ่งไก่ครับ ข้าวเหนียวครับ นี่ มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ ตัวนี้ข้าวเหนียวครับ นึ่งไก่ครับนี่ เด็ดสุด ต้นหอม กับแกล้ม มาเด้อครับ จัดครับ จัดวันนี้ จัดแล้วครับผมวัน ข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง ส้มตำเด็ดๆ ครับ เป็นตาจวดขนาดเลย จะได้กระจวดคักเลยครับนี่ ส้มตำ มือยุบเลยนะครับ จำน้ำก่อน เด็ดๆ ครับ มาแล้วครับ ส้มตำครับ เด็ดๆ ครับ จวดขนาดครับผม โอ้ เด็ดๆ แซ่บๆ ครับนี่ จ้ำน้ำครับ แซ่บ ไก่ครับ นึ่งไก่ครับ จ้ำน้ำ จ้ำน้ำส้มตำ จ้ำน้ำตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บ คักหลายครับ คักหลาย มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวเช้า 9 โมงเลย เด็ดๆ ครับ ผักหนอกครับ จวด โอ้ จวด เผ็ด เผ็ดจวดขนาดเลยครับ แซ่บๆ โอ้ เผ็ดขนาดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ แซ่บขนาดครับ โอ้ บนครับ ก่อนไปครับ จวดๆ ครับ จวดๆ ครับ คำนี้ครับนี่ เด็ดสุดครับ คำนี้ จวด แซ่บครับ ไปแล้วครับ บาย เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง